โลกใบนี้เต็ไมไปด้วยเรื่องราวาน่าคนหาคุณจะเชื่อไหมถ้าผมบอกว่าโลกนี้มียาอายุวัฒนะอยู่จริงและมันชื่อว่าโรซาร็อกสเบอร์กีผมกลับมาจากเมืองจีนพร้อมผลไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นสุดยอดเครื่องวรราการห้องเต้ขอให้อายุยืนยาววานซวยหมื่นปีหมื่นหมืนปี ผมจึงนำกลับมาเพื่อค้นหาความจริงในที่สุดก็พบว่าผลไม้เล็กๆลูกลนี้อัดแน่นไปด้วยสารมหัศจรรย์ที่เรียกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์อายุไขของมนุษย์ไม่ได้มีชะตาลิขิตแต่ปลายหุ้มโครโมโซมที่เรียกว่าเทโลเมียคือตัวกำหนดอายุที่แท้จริงของเราถ้าเทโลเมียยาวร่างกายก็ยังหนุ่มสาวแต่ถ้ามันสั้นลงร่างกายเราก็จะเสื่อมโทรม และแอนตี้ออกซิแดนในผลไม้นี้จะช่วยปกป้องเทโลเมียไว้ให้ได้นานที่สุดมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างพลังงานในเซลล์เสริมสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงจากในเซลล์อีกทั้งยังเสริมระบบป้องกันเซลล์ให้ทำงานดีขึ้นเหมือนมีด่านตรวจคอยดักจับสิ่งแปลกปลอมทั้งเชื้อโรคสารพิษและเซลล์ที่ตายแล้วหรือแมแต่เซลลกลายพันธุ์ก็รลดไปไม่ได้ผลไม้ในตำนานและงานวิจัยระดับโลก ประสานกันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเซลล์ปอนยาวร็กสเบอร์กี้